สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาส่องธนบัตรร้านขายของชำนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศร้านขายของชำนะครับ อันนี้ก็เป็นกระป๋องใส่ธนบัตรนะครับ เวลาที่ลูกค้ามาซื้อของนะครับ ก็จะเอาธนบัตรใส่ในกระป๋องนี้นะครับ หยิบธนบัตรออกมาจากกระป๋องนะครับ เริ่มจากธนบัตรฉบับแรกนะครับ เป็นธนบัตร 20 บาทแบบพลาสติกโพลิเมอร์นะครับ เป็นธนบัตร 20 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับ เป็นธนบัตร 100 บาทแบบ 17 ในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับ เป็นธนบัตร 20 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ ฉบับต่อมานะครับเป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 นะครับ ธนบัตร 50 บาทแบบ 17 นะครับ ก็จะมีด้วยกัน 2 รุ่นนะครับ วิธีสังเกตธนบัตร 50 บาทรุ่น 1 รุ่น 2 นะครับ สังเกตไม่ยากนะครับพลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ด้านหลังธนบัตรนะครับ อักษรข้อความการปลอมหรือแปลงธนบัตร เป็นความผิดต้องระวังโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ อันนี้เป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 2 นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 นะครับ พลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ สังเกตข้อความด้านล่างธนบัตรนะครับ การปลอมหรือแปลงธนบัตร เป็นความผิด ต้องระวังโทษตามประมวลกฎหมายอาญานะครับ อันนี้ก็จะเป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 2 นะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับ เป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 นะครับพลิกมาด้านหลังธนบัตรนะครับ ให้สังเกตข้อความด้านหลังธนบัตรนะครับ โทษฐานปลอม หรือแปลงธนบัตร คือจำคุกตลอดชีวิต หรือจำคุกอย่างสูง 20 ปี และปรับอย่างสูง 40,000 บาท อันนี้ก็เป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับ วิธีสังเกตธนบัตรรุ่น 1 รุ่น 2 นะครับ ไม่ยากนะครับ ให้สังเกตข้อความตอนท้ายของธนบัตรก็ได้นะครับ ถ้ามีอักษรข้อความปรับอย่างสูง 40,000 บาทนะครับ ก็จะเป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับ เป็นธนบัตรที่ลูกค้าเอามาซื้อของนะครับ ก็มานำเสนอให้ชมนะครับ ธนบัตรฉบับต่อมานะครับ เป็นธนบัตร 20 บาท ในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ เป็นธนบัตร 20 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ วันนี้นะครับก็เจอธนบัตร 50 บาทนะครับ 3 ฉบับนะครับ ก็เป็นธนบัตร 50 บาทรุ่น 1 1 ฉบับ ธนบัตร 50 บาท รุ่นที่ 2 2 ฉบับนะครับ ปัจจุบันนะครับธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับในระบบเศรษฐกิจ ในระบบหมุนเวียนนะครับ ก็ถือว่าหายากนะครับไม่ค่อยพบเจอนะครับ วันนี้นะครับก็โชคดีนะครับเจอธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับ สำหรับนักสะสมมือใหม่นะครับถ้าอยากสะสมธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับ ต้องไปซื้อในกลุ่มซื้อขายธนบัตรนะครับ ก็จะเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ ก็เป็นโอกาสอันดีนะครับสำหรับนักสะสมธนบัตรนะครับ ในกลุ่มซื้อขายธนบัตรนะครับ ถ้าเป็นธนบัตร 50 บาทแบบ 17 รุ่นที่ 1 นะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้นะครับ ตอนนี้นะครับราคายังไม่แพงนะครับ สำหรับนักสะสมธนบัตรมือใหม่นะครับ ถ้าพบเจอธนบัตร 50 บาทในสมัยรัชกาลที่ 10 นะครับ ถ้าเป็นรุ่นที่ 1 นะครับ ก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ สังเกตนะครับธนบัตรฉบับนี้นะครับ มีรอยพับรอยยับนะครับ ก็จะมีรอยพับอยู่หลายช่วงนะครับ พับด้านข้างพับตรงกลางแบบนี้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับก็จะมานำเสนอวิธีการรีดธนบัตรนะครับ การรีดธนบัตรนะครับก็จะเป็นการช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับ ธนบัตรนะครับ ดีกว่าเราไปสะสมธนบัตรที่มีรอยพับรอยยับนะครับ การสะสมธนบัตรนะครับจะต้องสะสมธนบัตรที่อยู่ในสภาพดีและสภาพสวยงามนะครับ ในคลิปถัดไปนะครับก็จะมานำเสนอวิธีการรีดธนบัตรนะครับรอชมได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็มานำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ